เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันอังคารที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ ดึงดูดการทรงเจิมเพื่อการงานของพระองค์จะสำเร็จ ตอนที่สาม ข้อพระคำหลัก กิจการ บทที่สิบเก้าข้อที่สิบเอ็ด สิบเอ็ด พระเจ้าทรงทำอิทธิฤทธิ์ใหญ่หลวงด้วยมือของเปาโล อ่านพระคัมภีร์ สองพงกษัตริย์ บทที่สองข้อที่สิบเก้าถึงยี่สิบสอง สิบเก้า ผู้คนในเมืองนั้นพูดกับเอลีชาว่า ดูสิ ทำเลเมืองนี้ร่มรื่นดี เหมือนอย่างที่เจ้านายของข้าพเจ้าได้เห็นแล้ว แต่น้ำไม่ดีและแผ่นดินนั้นก็ไม่เกิดผล ยี่สิบ ท่านพูดว่า จงเอาชามใหม่มาใบหนึ่ง ใส่เกลือในนั้น แล้วเขาทั้งหลายก็หามาให้ ยี่สิบเอ็ด แล้วท่านก็ไปที่น้ำพุ โยนเกลือลงในนั้นและกล่าวว่า พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า เราทำน้ำนี้ให้ดีแล้ว ตั้งแต่นี้ไปจะไม่มีความตายหรือการไม่เกิดผลเพราะน้ำนี้อีก ยี่สิบสอง ดังนั้น น้ำนั้นจึงดีมาจนถึงทุกวันนี้ ตามถ้อยคำที่เอลีชากล่าวนั้น เนื้อหา เมื่อวานนี้ ผมได้กล่าวว่าพระเจ้าทรงต้องการให้มือของท่านสะอาด เพื่อที่พระองค์จะทรงใช้มันทำสิ่งยิ่งใหญ่ มือของท่านควรนำพรมาสู่ผู้คน ไม่ใช่ในทางกลับกัน ในพระธรรมอพยพ บทที่สิบห้าข้อที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ต่อมาโมเสสนำพวกอิสราเอลออกจากทะเลแดงไปยังถิ่นทุรกันดารชู พวกเขาเดินไปในถิ่นทุรกันดารสามวันโดยไม่พบน้ำเลย ยี่สิบสาม เมื่อมาถึงตำบลมารา พวกเขาก็ดื่มน้ำที่ตำบลมารานั้นไม่ได้ เพราะน้ำขม เพราะฉะนั้นจึงตั้งชื่อว่ามารา ยี่สิบสี่ ประชาชนก็พากันบ่นต่อว่าโมเสสว่า เราจะเอาอะไรดื่ม ยี่สิบห้า โมเสสก็ร้องทูลพระยาเวห์ พระยาเวห์จึงทรงชี้ให้ท่านเห็นต้นไม้ต้นหนึ่ง เมื่อท่านโยนมันลงน้ำ น้ำก็จืด ณ ที่นั้น พระองค์ประทานกฎเกณฑ์และกฎหมายไว้ อีกทั้งทรงลองใจพวกเขา ชาวอิสราเอลมาถึงมารา และพวกเขาดื่มน้ำที่นั่นไม่ได้เพราะมันขม พระเจ้าจึงทรงแสดงต้นไม้ต้นหนึ่งให้โมเสสเห็น และเขาตัดกิ่งจากต้นนั้นแล้วโยนลงไปในน้ำ และน้ำก็กลายเป็นน้ำจืด ผมเชื่อว่าถ้าเป็นคนอื่นที่โยนกิ่งไม้นั้นลงไปในน้ำ ก็คงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ใน สอง พงกษัตริย์ บทที่สี่ข้อที่สามสิบแปดถึงสี่สิบเอ็ด สามสิบแปด เมื่อเอลีชากลับมาที่กิลกาล แผ่นดินเกิดกันดารอาหาร และเมื่อพวกผู้เผยพระวจนะนั่งอยู่ต่อหน้าท่าน ท่านก็บอกคนใช้ของท่านว่า จงตั้งหม้อใบใหญ่และต้มอาหารให้พวกผู้เผยพระวจนะ สามสิบเก้า คนหนึ่งออกไปเก็บผักที่ทุ่งนา และพบไม้เถาป่าเถาหนึ่ง เขาเด็ดน้ำเต้าป่าจากเถานั้นจนเต็มตัก กลับมาหั่นใส่ในหม้อต้มอาหารโดยไม่ทราบว่าเป็นผลอะไร สี่สิบ แล้วพวกเขาตักออกให้คนเหล่านั้นกิน ขณะกำลังกินอาหารอยู่นั้น เขาร้องขึ้นว่า โอ้ คนของพระเจ้า มีความตายอยู่ในหม้อนั้น และเขาก็กินกันต่อไปไม่ได้ สี่สิบเอ็ด แต่ท่านสั่งว่า จงเอาแป้งมา แล้วท่านก็ใส่แป้งลงในหม้อ และบอกว่า จงตักออกให้คนเหล่านั้นกิน และไม่มีอันตรายอยู่ในหม้อนั้น มีคนคนหนึ่งใส่สมุนไพร มีพิษลงในอาหารที่กำลังเตรียมไว้สำหรับบรรดาผู้เผยพระวจนะ โดยรู้เท่าไม่ถึงการ เมื่อพวกเขาชิมแล้วพูดว่า มีพิษร้ายแรงอยู่ในหม้อ เอลีชาจึงพูดว่า เอาแป้งมาให้ข้า เขาใส่แป้งลงในหม้อ และพิษก็ถูกทำให้เป็นกลาง แป้งกลายเป็นยาแก้พิษที่มีประสิทธิภาพ เพราะพระพรแห่งการเจิมไหลผ่านมือที่เทแป้งลงในหม้อ หลายปีก่อน ผมเดินทางไปที่โลโคจา เมืองหลวงของรัฐในภาคกลางของไนจีเรีย และผมเห็นต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งอยู่บนถนนสายหลักในเมือง ถนนถูกสร้างล้อมรอบต้นไม้นั้นเป็นวงเวียน และเมื่อผมถามว่าทำไม ผมได้รับคำตอบว่าไม่สามารถถอนต้นไม้ได้ เพราะมีพลังชั่วร้ายล้อมรอบอยู่ ผมจึงยื่นมือออกไปหาต้นไม้และอธิษฐานอย่างเรียบง่าย ในคืนนั้นเกิดพายุรุนแรง และในเช้าวันรุ่งขึ้น ต้นไม้ก็ถูกถอนรากถอนโคน ผมประกาศว่า ต้นไม้ใดๆที่พระเจ้าไม่ได้ปลูกไว้เป็นประโยชน์ในชีวิต ครอบครัว หรือเมืองของท่าน จะถูกถอนรากถอนโคนในวันนี้ ในนามของพระเยซู พระเจ้าทรงทำการอัศจรรย์พิเศษโดยมือของเปาโล ผ้าเช็ดหน้าและผ้ากันเปื้อนที่มาจากตัวของเขาถูกนำมาใช้รักษาคนป่วยและปลดปล่อยผู้ที่ถูกปีศาจรบกวน กิจการ บทที่ สิบเก้า ข้อที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง สิบเอ็ด พระเจ้าทรงทำอิทธิฤทธิ์ใหญ่หลวงด้วยมือของเปาโล สิบสอง จนเขานำผ้าเช็ดหน้ากับผ้ากันเปื้อนที่ถูกต้องตัวเปาโลไปวางบนตัวของบรรดาคนเจ็บป่วย แล้วโรคก็หายและผีร้ายก็ออกจากเขา เศษผ้าที่สัมผัสกับมือของเปาโลและผ้ากันเปื้อนที่สัมผัสกับร่างกายของเขา กลายเป็นภาชนะแห่งการรักษาและขับไล่ผีมารได้ ในอ่านพระคัมภีร์วันนี้ ชาวเมืองเยริโคบอกเอลีชาว่า เมืองของพวกเขาน่าอยู่ แต่พื้นดินแห้งแล้งและน้ำไม่ดี เขาจึงนำเกลือไปเทที่แหล่งน้ำที่ไหลเข้าเมือง และน้ำก็ใช้ได้ ไม่ใช่เกลือที่ทำการอัศจรรย์ เป็นมือของผู้ที่ได้รับการเจิมที่โยนเกลือลงไปต่างหาก ท่านที่รัก ผมขอประกาศว่า เมื่อท่านยกมือขึ้น คำสาปแช่งใดๆที่มีต่อชีวิต ครอบครัว หมู่บ้าน เมือง หรือประเทศของท่าน จะถูกทำลายไป ในนามของพระเยซู ประเด็นอธิษฐาน พระบิดา โปรดทรงทำการอัศจรรย์พิเศษผ่านมือของข้าพระองค์ ในนามของพระเยซู อาเมน